สวัสดีครับผมมีมีดจากฟินแลนด์นะเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับดูซองกันก่อนนะครับซองเนี่ยเป็นซองหนังสีดำนะครับแต่ว่า หุ้มด้วย ถูกรองด้วยซองพลาสติกมีความหนา ทั้งหนังและพลาสติกหนารวมกันประมาณ5มิลนะครับผมเพื่อความแข็งแรงและก็ความปลอดภัยเนาะ ในการพกพานะครับในการนำไปใช้งานนะ รุ่นนี้นะครับผม Skrama 200 นะครับเหล็กที่ใช้ก็คือ 80 CRV2 ความหนา 4.3 ถึง 4.5 มิลนะครับ200 เซนก็ประมาณ 8 นิ้ว นะครับ ใบกว้าง 2 นิ้วนิดๆนะครับ คมทำมาเป็นแบบ 2 step ที่ 25 องศาแล้วก็ 34 องศาที่ 25 องศาเพื่องานละเอียดนะครับส่วน 34 งานหนักสับกระแทกเป็นแบบสแกนดี้กายนะ ลองดูเช็คคมโรงงานนะครับว่าเป็นยังไง ก็ถือว่า ดีนะครับคมโรงงานทำมาดีเลยนะ โอเคก็พร้อมซองหนังแข็งแรงนะครับราคาผมไม่ทราบจริงๆนะต้องขออภัย แต่ก่อนเคยเห็นขายแลมเนียพอหาราคาได้แต่ปัจจุบันเนี้ยผมเข้าไปดูในแลมเนียไม่เห็นยี่ห้อนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าสนใจก็ดูที่ชื่อคลิปแล้วก็ลองไปเสิร์ชหาใน Google เอานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ